أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการวิถีรอมฎอนปีเจ็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เราจะออกอากาศทุกวันตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีตลอดทั้งเดือนรอมฎอนทางททบห้าแห่งนี้ จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดิฉันวิลามุนวะเราะห์
และผมอิรฟานวะมะเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับ จากท่านไซด์อิบนุคอลิดเล่าจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่าผู้ใดที่เลี้ยงอาหารละศีลอดแก่ผู้ที่ถือศีลอด เขาจะได้รับผลบุญเท่ากับผลบุญของผู้ที่ถือศีลอดนั้นโดยที่ผลบุญไม่ได้ลดน้อยลงไปจากผู้ที่ถือศีลอดแต่อย่างใดรายงานโดยอัตติรมีซี
เอาละค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทางรายการได้เตรียมเนื้อหาสาระอะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมบ้าง เราไปรับชมไฮไลท์พร้อมๆกันเลยนะคะ ในช่วงแรกค่ะ ช่วง Dr.Winai Talks ค่ะ วันนี้อาจารย์วินัยจะมาพูดถึงยุคต่างๆของมุสลิมในสเปนค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับในช่วงที่สองนะครับเราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับการอพยพของมุสลิมจีนยูนานกันครับจะมีอะไรที่น่าสนใจเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ห้ามพลาดเลยนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงของ Dr.Winai Talks นะครับผมยังอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ Dr.Winai Dahlan ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับอาจารย์ครับคราวที่แล้วเราได้พูดกันนะฮะในเรื่องของเชิงประวัติศาสตร์นะครับตอนนี้เราจะมาต่อฮะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย
ครับครับ เออ
อาจารย์ทิ้งไว้ให้คันตรงนี้ว่า เอ๊ะวันนี้จะมาเกาต่อแล้วนะฮะว่าเอ๊ะสเปนนะเราตอนนี้เราจะเจาะไปที่สเปนละนะครับว่าแบ่งเป็นช่วงห้ายุคหรือเจ็ดยุคก็ตามในเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดปีเนี่ยนะครับ
ครับครับ ใช่ ฮะ
อาจารย์ใช้อะไรเป็นตัวแบ่งในแต่ละช่วงยังไงฮะ
ครับเอ่อ ผมไม่ได้เป็นคนใช้ในการแบ่งนะครับนักประวัติศาสตร์เขาทำ
ครับ ฮะ ฮะ อ๋อฮะฮะ
นะ แล้วเอ่อเราก็ศึกษาตามเขานะครับแต่ว่ามันมีบางอันนะที่เราศึกษาแล้วเรามีความรู้สึกว่าไอ้ยุคนี้เนี่ยมันน่าจะแบ่งย่อยออกไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะใช้สองส่วน
ครับ อืม ครับ
นะก็คือเรื่องของรัฐศาสตร์การปกครอง
อืม
นะครับส่วนหนึ่งเก่งเรื่องหนึ่งก็ใช้เชื้อชาติ
ครับ
นะเชื้อชาติผมผมจะเริ่ม เรื่องของการ
ครับ
แบ่งนิดหนึ่ง
อือฮึ
นะฮะ นักประวัติศาสตร์เขาแบ่งเรื่องของมุสลิมในสเปนเนี่ย
ครับ
นะครับออกไปเป็นห้ายุค
ห้ายุคฮะ
นะบางทีเราก็เรียกว่า สเปนบางทีถ้าเป็นภาษาสเปนเราก็เรียกฮิสปาเนีย
ฮิสปาเนียฮะ
ฮิสปาเนีย
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าเราดูจากภูมิศาสตร์ทั้งหมดเลยนะเราเรียกว่าไอบีเรีย
อือฮึ
เพราะมันรวม
อืม คาบสมุทรไอบีเรียที่เราเคยได้ยินอ่า
สเปน เพราะมันรวมสเปนและก็โปรตุเกส
ฮะเออเออ อืม
มันมันไม่ใช่สเปนอย่างเดียว
ไม่ใช่สเปนอย่างเดียวครับโปรตุเกสด้วยอืม
มันมีโปรตุเกสอยู่ด้วยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าไอบีเรีย
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยนะเขาแบ่งเป็นห้ายุค
ครับ
นะห้ายุคเอ่อถ้าเราจะก่อนจะเริ่มยุคที่หนึ่ง
ครับ
นะก่อนจะเริ่มยุคที่หนึ่งเราก็ต้องเข้าใจ ภาพกว้างๆของ
อืม
ในเวลานั้นนะฮะในเวลานั้นน่ะถ้าเราดูตั้งแต่สมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับตอนนั้นเป็นศตวรรษที่เจ็ด
ครับ อือฮึ ครับ
นะก็คือคริสต์
อืม ครับ
ศักราชที่หกร้อยกว่า
อืมฮึอืมฮึ
นะก็เรียกว่าศตวรรษที่เจ็ด
ครับ
นะถ้าสมมติว่าเป็นศตวรรษที่เจ็ดเนี่ยหลังจากที่คอลิฟะห์
ครับ
นะรอชิดุลคอลิฟะห์เนี่ยนะครับนะปกครองไปแล้วเนี่ยนะอิสลามก็
อือฮึ
รุกเข้าไปที่ในอียิปต์
ครับฮะ
เราต้องเราต้องเข้าใจอียิปต์อยู่นิดหนึ่งอียิปต์นี่ไม่ใช่อาหรับ
อืม
อ่าเขาก็เป็นคนอียิปต์นะเดี๋ยวนี้เขาจะเรียกว่าพวกเชื้อชาติอียิปต์
อืม ครับครับ อือฮึ
แต่ว่าอิสลามเนี่ยพอเข้าไปแล้วนี่นะฮะ
ครับ
ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกกันว่า
อืม
Arabization ทำให้เป็นอาหรับ
อืมอืมอืม
ทั้งการแต่งกายทั้งศาสนาทั้งวัฒนธรรมทั้งภาษา
อ๋อครับผมครับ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 
นะฮะในที่สุดแล้วอียิปต์เนี่ยก็เป็นอาหรับหลังจากอียิปต์แล้วเนี่ยก็เข้าไปสู่แอฟริกาเหนือ
อืม อืม
ซึ่งมีตั้งแต่ประเทศในปัจจุบันก็อย่างเช่นลิเบียอัลจีเรียตูนิเซียไปถึงโมร็อกโก
ครับ อืมอืม ครับ อืม
นะลงไปที่มอริเทเนียไปที่ซาฮารา
ครับ อืมฮึ
นะครับแล้วก็ลงไปจนกระทั่งถึงกานาเนี่ยข้างล่าง
อืม
แอฟริกาตะวันตกทั้งหมด
ครับ
นะฮะ ตรงเนี้ย นะครับที่อิสลามรุกเข้าไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในศตวรรษที่เจ็ดนั่นนะ
ครับ อืมฮึ ครับ
ศตวรรษที่เจ็ดดังนั้นอิสลามเนี่ยรุกไปจนกระทั่งถึงดินแดนที่เราเรียกกันว่ามักริบ ก็คือเอไอแอฟริกาตะวันตก
อืม ครับ
นะถึงโมร็อกโก
โมร็อกโกฮะ
นะ คนเนี่ยเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจ
ครับว่า
นะว่า เออเวลาเราพูดถึงชนชาติที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
อือฮึ
นะครับเดี๋ยวนี้เวลาเราเห็นคนโมร็อกโกเราก็ว่าเขาเป็นอาหรับ
อาใช่
นะแต่ความที่ผมไปอยู่ยุโรปนานเนี่ย
ครับครับ
พอเราไปบอกเขาเป็นอาหรับเขาบอกเขาไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเออ
เออเขาไม่ใช่แล้วพอเราไปศึกษาในประวัติศาสตร์เขาไม่ใช่จริงๆนะผมมี
อืม
professor ที่อยู่ที่อียิปต์เนี่ย
ครับ
นะฮะเวลาเราบอกกับเขาว่าเขาเป็น
อาหรับ
อาหรับเขาบอกเขาไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาศึกษาถ้าอาหรับเนี่ยเขาจะหมายถึงคนที่อยู่ในตะวันออกกลาง
อืม ตะวันออกกลางครับอืม
ซีเรียเลบานอนซาอุดิอาระเบียพวกนี้เป็นอาหรับอิรักเนี่ยอาหรับ
อาครับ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  อืม
นะแต่พอเข้าไปที่ในแอฟริกาเนี่ย
ครับ
คนเหล่านั้นเนี่ยมีหลายชนชาติแต่ว่าในที่สุดจะถูกอาราไบส์ก็คือถูกเปลี่ยนไปเป็นอาหรับหมด
อืม อาที่ว่าอืมครับ
นะดังนั้นเนี่ยเวลาเรานับตั้งแต่ปลายทางของอียิปต์
ครับ
เข้าไปในลิเบีย
ครับ
ในอัลจีเรียใน
อืมอืมอืม
ตูนิเซีย คนเหล่านั้นเนี่ยคนยุโรปเราเรียกว่าเบอร์เบอร์
อืม
เบอร์เบอร์
ครับ
นะฮะแต่ว่าคน
เราเคยได้ยินเบอร์เบอร์อาครับ
เราเบอร์เบอร์เรา เราเราจะเข้าใจว่าเป็นคนเบอร์เบอร์เวลาผมเขียน
อือฮึ อะฮะ ครับ
ผมก็จะใช้คำว่าเบอร์เบอร์
อืม
แต่คนที่ในนั้นเองเขาไม่เรียกเขาเป็นเบอร์เบอร์
อืม
นะอย่างเช่นคนโมร็อกโกเขาเรียกตัวเองว่าอามาซิก
ครับ อืม
อามาซิก
ครับ
นะพวกลิเบียอะไรเขาก็บอกว่าเขาเป็นลิเบีย
อืมอืม
นะฮะ คนเหล่านี้เนี่ย ดังนั้นคำว่าเบอร์เบอร์เนี่ยมันเป็นคำที่ยุโรปเรียก
ครับ อืม
คนพวกนี้นี่จะมีหลายชนชาติ
ครับ ครับ
หลายผิวพรรณ
อืม
ดังนั้นเวลาเราพูดถึงเบอร์เบอร์
หมายถึงความหมายนี้หมายถึงนัยยะถึงถึงความคนชั้นต่ำอะไรอย่างนั้นเปล่าหรือไม่หรือไม่เกี่ยวอาจารย์
คืออย่างนี้เบอร์เบอร์เนี่ย
อืม
นะครับในสมัยหนึ่งเนี่ยของโรมันที่รุ่งเรืองขึ้นมามากเลยนี่นะครับนะฮะ
ครับ ฮะฮะฮะ ครับ
ปรากฏว่าโรมันเนี่ยถูกทำลาย
อา
ด้วยคนที่เขาเรียกว่า barbarian
อืม
ก็คือคนเถื่อนน่ะ
อ๋อครับครับครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เยอรมันก็คนเถื่อน
อืมใช่
ฝรั่งเศสก็คนเถื่อน
แต่เถื่อนทั้งนั้นน่ะนะ
สเปนก็คนเถื่อนใครที่ไม่ใช่โรมันน่ะเถื่อนหมด
ครับ อืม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 
นะฮะ แล้วก็โรมันเนี่ยเขาลงมาปกครองที่ในแอฟริกาเหนือด้วย
อืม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 
นะครับคนเหล่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่า barbarian เหมือนกันมันก็เลยกลายมาเป็นคำว่าเบอร์เบอร์
อ๋อครับครับอ๋อเบอร์เบอร์ครับโอเคเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว
มันก็คำเดียวกัน นะดังนั้นเวลาเราพูดถึงเบอร์เบอร์ที่เข้าไปปกครองที่ในสเปนเนี่ย
อืม ครับ
จะหมายถึงคนที่มีผิวขาว
อืม
ที่ในแอฟริกาเหนือพวกนี้จะเป็น Caucasian
อืม
เพราะว่าต้นกำเนิดของคนพวกนี้ที่อยู่ในแอฟริกาเหนือเนี่ย
ครับ ครับ
เข้ามาจากเอเชียกลาง
อืม
เออแล้วก็เข้าไปอยู่ใน
ครับ ครับ
แอฟริกาเหนือ
อืมอืม
เขาเป็นพวกเดียวกับพวกอิหร่าน
ครับ
เป็นพวกเอเชียกลางเหมือนพวกเติร์กอะนะฮะพวกนี้ก็จะเป็นคนผิวขาว
อืมครับ ครับ อืม
แต่ว่าพอเราเข้าไปที่โมร็อกโกคนพวกนี้จะผิวสีน้ำตาลเหมือนเราอะ
ครับ อาฮะฮะฮะ
นะเหมือนอาจารย์เหมือนผม
ครับครับครับ
นะเป็นผิวสีน้ำตาล
ผิวสองสีอาสองสีจะอา
นะฮะ ไม่ได้เป็นคนผิวดำ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่โมร็อกโกเนี่ย
ครับ
เขาเรียกตัวเองว่าอามาซิก อามาซิกเนี่ยเขาจะเป็นคน
ครับ
ผิวสีน้ำตาลแต่เขาเป็นเบอร์เบอร์
อือฮึ ครับ
นะเพราะว่าเขาเรียกเลย
อยู่ในกลุ่มอา New Zone อาเรียกรวมครับ
เรียกรวมไปหมด นะ พอลงไปข้างล่างเนี่ยเป็นพวกซาฮารา
ครับ อืม
ไนเจอร์เซเนกัลคนพวกนี้ผิวดำนะ
อืม อืม
ตอนหลังเนี่ยคนเหล่านี้นะครับก็ต่างฝ่ายต่างทยอยเข้าไปอยู่ในสเปน
ครับ
ก็ไปเป็นเบอร์เบอร์เหมือนกัน
อืม
คนในสเปนเนี่ยแล้วก็ในยุโรปพวกโรมันเนี่ยเขาเรียกมุสลิมในสเปนว่ามัว
ครับ
ไม่ได้เรียกว่าเบอร์เบอร์
มั่ว อืม
มัว
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปดูรูปวาด
ครับ
ไปดูรูปวาดนะครับอย่างเช่นตอนในปี หนึ่งสี่เก้าสอง
ครับ
ที่มุสลิมนะฮะยอมจำนนต่อทัพคริสเตียน
ครับ
นะฮะเราไปดูในรูปเลยเป็นพวกแอฟริกันหมด
ๆ อา อืม
อันนั้นผิดเพราะว่าคนที่วาดมาที่หลัง ด้วยความเข้าใจของเขาเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อ๋อ ครับ อือ ๆ ๆ
นะฮะในยุคสุดท้าย
ครับ
นะของเบอร์เบอร์ที่ปกครอง
ครับ
ในในในสเปนเนี่ยเป็นอาหรับ
สเปน ครับๆอืม
กลับมาเป็นผิวขาวอีก
เหรอครับ อืม
นะเพราะอาหรับนี่ก็จะผิวขาว
ใช่
นะที่เวลาเราเห็นเนี่ยเพราะว่าคนอาหรับเนี่ยจริงๆในที่สุดแล้วก็ผสมไปหมด
เขาก็พยายามที่จะเอากลุ่มเนี้ยให้เป็นอาหรับอย่างที่อาจารย์บอกทีแรกใช่ไหมครับ
นะ อ่าอ่า อ่า
ทั้งวัฒนธรรมการแต่งกายอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่า ทีนี้เนี่ยเวลาเวลาเราจะแยก
ครับ
จะเราจะแยกการปกครองเนี่ย
อืม
เราก็เลยต้องมาแยกตั้งแต่ยุคสมัย
อือฮึ
นะยุคสมัย
ครับ
นะครับแล้วก็กลุ่มชนที่เข้าไป
ครับ
นะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มเมื่ออิสลามเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยท่านคอลิฟะห์
ครับ
นะ รอชิดุนเนี่ย
อือฮึ
นะสมัยท่านอุมัร
ครับ
นะครับ ส่งทหารเข้าไป
อือฮึ
ในแอฟริกาเหนือเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ย นะครับก็มีนายทหารคนหนึ่ง
ชื่ออะไรนะครับคนนั้น?
นะฮะคนนั้นก็ชื่อยูซุฟอิบนุนูเซต
อา ครับผม
นะฮะนูเซตเนี่ย คนนี้เนี่ย นะฮะจริงๆแล้วก็เป็น คนซีเรีย เป็นคนซีเรียแล้วก็เข้าไปไปแล้วก็ในที่สุดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนนี้มีนะครับที่ค่อนข้างเก่งแต่ว่าประวัติศาสตร์คนพูดถึงคนเนี่ยไม่ค่อยดี
อืม ครับ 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 เหรอครับ
ไม่ค่อยดีแต่ว่าอันหนึ่งที่เขาค่อนข้างเก่งเลยก็คือเขาสามารถที่จะไปเปลี่ยนคนเบอร์เบอร์
<chuckles> ครับ ครับ ครับๆ
นะฮะหรือพวกอามาซิกหรือว่าพวก
ครับ
คนแถวแอฟริกาเหนือเนี่ย
ครับ
ให้เป็นอิสลาม
อืม
ด้วยความละมุนละม่อม
ครับ
เพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วเนี่ยด้วยฝีมือของคนคนนี้นะฮะทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกกันว่า
ครับ
Islamization นะจนกระทั่งคนเหล่านี้เนี่ย
อืม ครับ
มาเป็นมุสลิม
อืม
พอมาเป็นมุสลิมแล้วหลังจากนั้นไม่เคยเปลี่ยนกลับไปเป็นคริสต์หรือเดิมก็เป็นคริสต์
เหรอครับ อืม ในที่นี้อาจารย์พูดหมายถึงว่าตอนที่มาอยู่ในสเปนแล้ว
นะ
หรือก่อนที่อ๋อยังอ๋อ
ยังยังยังก่อน ก่อน
ครับผมครับๆอืม
ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ๆ
นะครับเรื่องมันก็เลยเริ่ม
อืม
นะตั้งแต่อาหรับ
ครับ
ไปปกครองแอฟริกาเหนือ
อา ครับ
แล้วก็คนแอฟริกาเหนือก็คือพวกเบอร์เบอร์เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นมุสลิม
ครับ เข้ารับอิสลาม เออ
อ่านะแล้วก็ปกครองในแถบนั้นทีนี้เราก็ไปดูนะครับ
ครับ
ในเวลานั้นเนี่ย
อือฮึ
นะซึ่งมันเป็นคริสตศตวรรษที่แปดเนี่ย
ครับ
นะครับ ในคริสตศตวรรษที่แปดเนี่ยที่ในสเปนตอนนั้นน่ะนะกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งที่มันมาจากเยอรมัน
ครับ อือฮึ
นะเขาเรียกว่าวิซิกอต
ครับ
ปกครองอยู่
ครับอือๆ
ที่ที่เราเรียกกันว่าชนแวนดัล
ๆๆ ครับๆอือ
แวนดัลที่แปลว่าวุ่นวายสับสน
ๆ ๆ
นะเนี่ยพวกนี้แวนดัลเนี่ยเขามาปกครองอยู่
ครับ ที่แอฟริกาเหนือเลยอืมๆครับ
นะครับนะที่แอฟริกาเหนือก็เป็นกลุ่มเดียวกับพวกวิซิกอตเนี่ย นะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยก็ถูก ทัพอาหรับขับออกไปนะครับแล้วก็เขาก็ไปอยู่ที่ใน
อืม
สเปนเป็นวิซิกอตนะมาจากเยอรมัน
ๆครับ
แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะในในในที่ในสเปน
อือฮึ ครับ
นะครับในไอบีเรียนะฮะแล้วก็การปกครองของกษัตริย์ องค์ใหม่เนี่ย
ครับ
นะไม่ค่อยดีกษัตริย์องค์ใหม่เนี่ยคล้ายๆอย่างกับ
ครับ
รีดนาทาเรน
นี่พูดถึงที่สเปนตอนนั้นอืม
นะ ที่สเปนตอนนั้น
ๆ ๆๆๆ
นะฮะ แล้วก็สเปนตอนนั้นเนี่ยเขาปกครองเข้ามาในแอฟริกาเหนือด้วยตรงระหว่างสเปนแอฟริกาเหนือ
ครับ ครับ
กับสเปนเนี่ยมันมีช่องแคบสั้นๆเล็กๆอยู่นะ
อื มๆ ๆ ๆ ๆ
กว้างอยู่ประมาณสิบเอ็ดกิโลเอง
ครับ
นะฮะชื่อยิบรอลตา
อะฮะ
ไอ้คำว่ายิบรอลตาเนี่ย
ครับ
มันเป็นชื่อมาจากแม่ทัพอาหรับ
อ๋อ ครับผม
แม่ทัพเบอร์เบอร์
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ไอ้ดินแดนของสเปนที่อยู่ในแอฟริกาเหนือเนี่ย
ๆ ๆ ครับ
มันเกิดปัญหามันก็มีเรื่องเล่ากันว่า
อืม ครับ
กษัตริย์ ของวิซิกอตเนี่ย
ครับ
นะฮะรับลูกสาวเข้าไปแล้วก็ไปข่มขืนไปอะไรทำนองนั้น
ๆอ๋อ เออครับ
นะฮะ
เหตุการณ์ตอนนั้นเริ่มระส่ำระสายแล้วแหละภายในอืม
เริ่มระส่ำใช่ใช่เริ่มแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ตัวกษัตริย์ที่ปกครอง
ครับ
แคว้นของสเปนที่อยู่ทางตอนเหนือของแอฟริกาเนี่ย
ครับๆ ครับ
ก็เลยมาขอแรง
อื ม
มาขอแรงยูซุฟเนี่ย
ครับ ครับๆ
นะครับ
อือฮึ
ว่าให้ช่วยไปจัดการหน่อย นะแต่ว่ายูซุฟเนี่ยเขาก็ให้แม่ทัพของเขา
ครับ
ซึ่งเป็นชนเบอร์เบอร์
อืม
รับอิสลาม
ครับ
นะแล้วก็อยู่ที่เมืองแทนเจีย
อืม
นะครับ
แทนเจียในโมร็อกโกตอนนี้ปัจจุบันอืม
ในต่อใช่ใช่ ข้ามไปดูหน่อยสิ
<chuckles>
<laughs> เขาบอกข้ามไปดูหน่อยสิ
ครับ
แล้วก็ คนนั้นเนี่ยนะฮะชื่อตอริก
ครับ
อิบนุซียัต
อืม
คนนี้นี่ มีชื่อเสียงมาก
ครับ
มีชื่อเสียงมากรบเก่ง
อืม
คนเบอร์เบอร์นี่รบเก่ง
ครับ ตอนเนี้ยเป็นมุสลิมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
นะฮะ ตอนนี้เป็นมุสลิม
ในขณะที่เราคุยกันเนี่ย
ใช่ ใช่
นะครับ เอาละครับอาจารย์ แต่เวลาเนี่ยมันหมด นะ เดี๋ยวเราคงต้องคุยกันต่อกำลังที่จะ <tsk> เอ่อเข้าได้เข้าเข็มนะท่านผู้ชมครับ
เข้าได้เข้าเข็ม
กำลังที่จะรู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราคงต้อง เอ่อ ลาท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ แล้วเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในวันถัดไปครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ผมเรวัตวงศ์เดลี จากศูนย์วิชาฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานเชียงใหม่นะครับ ครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในสังคมเชียงใหม่นะครับ เป็นสังคมที่มีความเป็นพหุวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม แล้วก็เป็นสังคมที่ มุสลิมนั้นได้เข้ามาอาศัยอย่างช้านานนั่นเองนะครับ ในความเป็นยูนิคหรือว่าในความเป็นสังคมมุสลิมนั้นนะก็ยังมีความแตกต่างทางด้านชาติพันธุ์อยู่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชาติเศรษฐมลินีนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นนักวิชาการด้านมุสลิมศึกษา และก็สันติศึกษานะครับผมก่อนอื่นนะครับขอรบกวนสอบถามถึงความเป็นมาของสังคมมุสลิมเชื้อสายจีน ที่อพยพเข้ามาในภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ครับ
ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติความเมตตาจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจงมาสบแด่ท่านอาจารย์เรวัต
ครับผม
นะครับและท่าน ที่กำลังรับชมนะครับรายการในทีวีขณะนี้ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็เวลาเรานึกถึงมุสลิมเนี่ยนะครับโดยทั่วไปนะครับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยก็จะ นึกถึงคนที่ต้องมีหน้าตาแขกๆนะครับนึกถึงโลกอาหรับนะครับในขณะที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยมุสลิมเราคนที่นับถือศาสนาอิสลามทั่วโลกนั้นเนี่ยมีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านถึง สองพัน ล้านคนนะครับ แต่คนที่เป็นชาวอาหรับเชื้อสายอาหรับชาติพันธุ์อาหรับนั้นเนี่ยนะครับมีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่เหลืออีก
ครับผม
แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่ใช่อาหรับนะครับเพราะฉะนั้นก็มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า คนอาหรับทุกคนเนี่ยไม่ใช่มุสลิมนะครับเรามีอาหรับยิวอาหรับคริสต์นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มุสลิมทุกคนก็ไม่ใช่คนอาหรับ
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลกนะครับคือเพื่อนบ้านเรานี่เอง
ครับ
นะครับก็คือประเทศอินโดนีเซียมีสองร้อยกว่าล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ท่านที่กำลังรับชมได้ทำความเข้าใจและบอกต่อนะครับให้กับเพื่อนต่างศาสนิกนะครับได้เข้าใจนะครับอันที่สองก็คือ จริงๆแล้วผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า อิสลามนั้นได้เข้ามาในประเทศจีนยาวนานมากนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี
ครับ
นะครับหลังที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยวะฟาตนะครับถึงแก่ชีวิตได้ไม่นาน ยี่สิบ กว่าปีเท่านั้นเองนะครับ ก็มีบันทึกนะครับในราชวงศ์ถัง
ครับ
นะครับว่าคริสต์ศักราชที่หกร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็ปรากฏว่ามีขบวนพ่อค้านะครับชาวอาหรับนะครับนำโดยท่านซะอัดอิบนีอบีวักกอสนะครับก็ได้นำ
ครับ ครับ
คาราวาน พ่อค้าจากชาวอาหรับเนี่ยเข้าไปในประเทศจีนมีการบันทึกในราชวงศ์ถัง
ครับ
นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางเราต้องเข้าใจว่าประเทศจีนเนี่ยมีประวัติศาสตร์มายาวนานมากหลายพันปีแล้วก็เส้นทางที่เราผมคิดว่าท่านผู้ชมคงได้เคยรับได้ได้ยินนะครับว่าเป็นเส้นทางสายไหม
ครับ
นะครับซึ่งเส้นทางสายไหมนั้นก็จะมีทั้งทางบกมีทั้งทางทะเลนะครับเพราะฉะนั้นท่านซาอัดอิบนีบิวักกอสเนี่ยก็จะเข้าไปในเส้นทางสายไหมที่เป็นทางทะเล
ครับ ครับ
นะครับก็เอาชาวอาหรับเข้าไปนะครับเข้าไปในแถบทางตะวันออกเฉียงใต้มณฑลกวางตุ้งกวางโจวอะไรแถวนั้นนะครับก็เข้ามานะครับอันนั้นก็จะเป็นยุคแรกๆแล้วก็ค่อยๆกระจายไปนะครับแล้วที่สำคัญที่อาจจะเชื่อมโยงกับพี่น้องมุสลิมจีนในภาคเหนือของประเทศไทยนะครับก็คือจะเป็นช่วง
ครับ
ราชวงศ์มองโก
ครับ
นะครับเป็นช่วงราชวงศ์มองโกผมผมขอตัดประวัติศาสตร์มาเลยนะครับจริงๆระหว่างนั้นเนี่ยจากราชวงศ์ถังมามองโกเนี่ยมันจะมีราชวงศ์หมิงอะไรอีก
ครับ ครับ
ทีนี้มุสลิมที่เข้ามาในยูนานเนี่ยมันจะเป็นช่วงสำคัญก็คือในสมัยราชวงศ์มองโก
ครับ
นะครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเจงกิสข่านเนี่ยก็จะเป็นนักรบ
ใช่ครับ
ขี่ม้านะครับไปที่ไหนเนี่ยก็สามารถโอ้ไปรบยึดบ้านยึดเมืองได้หมดนะครับปรากฏว่าเจงกิสข่านเนี่ยเข้าไปในเมืองบุคอรอ
ครับผม
นะครับก็คือประเทศอยู่ในประเทศอุซเบกิสถานปัจจุบัน
ครับ
นะครับปรากฏว่าเจ้าเมืองบุคอรอเนี่ยก็รู้ว่าถ้าสู้กับเจงกิสข่านเนี่ยคนต้องตายเกลื่อนอย่างแน่นอนนะครับก็เลยยอมแพ้ไม่ต่อสู้แล้วเจงกิสข่านก็เลยกวาดต้อนผู้คน
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือลูกชายของเจ้าเมืองบุคอรอ
ครับ
นะครับมารับใช้ราชวงศ์มองโกนะครับทีนี้มันมีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าเนี่ยเราสามารถยึดครองบ้านเมืองบนหลังม้าได้แต่เราไม่สามารถปกครองคนบนหลังม้าได้หมายความว่าเราเราเราเก่งอ่ะเรารบได้นะครับเราเราเก่งในด้านการรบเรายึดครองบ้านเมืองเขาได้แต่การปกครองเนี่ยมันต้องอาศัยวิทยาปัญญาอาศัยความรู้เยอะแยะมากมาย
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นขุมความรู้จากโลกอาหรับโลกอิสลามที่เข้ามาในเอเชียกลางขณะนั้นเข้ามาในเมืองบุคอรอเนี่ยที่เจงกิสข่านกวาดต้อนเข้ามานะครับปรากฏว่าเป็นขุมความรู้มหาศาล
ครับ ครับผม
นะครับที่ยิ่งใหญ่มากเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดเก็บภาษีไม่ว่าเรื่องการชลประทานไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
การเกษตรกรรมทุกด้านนะครับที่เข้ามารับใช้ราชวงศ์มองโกจนกระทั่งประมาณศตวรรษที่สิบสาม
ครับ
นะครับมองโกเนี่ยก็พยายามจะไปยึดครองในยูนนานยูนนานเนี่ยเราต้องเข้าใจสภาพภูมิศาสตร์ของยูนนานนะครับว่ามันเป็นเขตห่างไกลมากจากศูนย์กลางอำนาจของจีนนะครับแล้วก็มีผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์อยู่แถวนั้นมากเดินทางก็ไกลเป็นป่าเป็นเขา
ครับ
จีนพยายามจะไปยึดยึดไม่ได้สักทีนะครับในที่สุดเนี่ยก็เลยส่งนะครับลูกของเจ้าเมืองบุคอรอที่มาอยู่ราชวงศ์มองโกเนี่ยชื่อไซยิดอาจารย์ชัมซุดดิน
ครับ ครับ
นะครับ ในปี หนึ่งสองห้าสี่
ครับ
นะครับ อันนี้คือจากบันทึกมันมีวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
ครับผม
นะครับ ซึ่งผมได้มีโอกาสไปอ่าน แล้วก็ดาวน์โหลดมาอ่านเนี่ยนะครับ ก็คือน่าสนใจมาก เป็นวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกที่เขียนถึงคนคนเดียว
ครับ
คือไซยิดอาจารย์ชัมซุดดินเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่มั่ว
ครับ ครับผม
นะครับ ผมไม่ได้มั่วมาว่าโอ้มุสลิมเข้ามามีบทบาท แต่เป็นวิทยานิพนธ์ปริญญาเอก มีบันทึกมีเอกสารมีการอ้างอิงหมด
ครับ ครับ
หนึ่งสองห้าสี่เนี่ยไซยิดอาจารย์ชัมซุดดินนะครับ ก็ถูกส่งเข้ามา ปกครองในสมัยนั้นน่าจะเป็นสมัยของ กุบไลข่านเป็นรุ่นหลานของเจงกิสข่านละนะครับ เข้ามา ปกครองในยูนาน
ครับ
นะครับ ปรากฏว่าไซยิดอาจารย์ชัมซุดดินก็เลยกลายเป็น หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เนี่ยกลายเป็นผู้ว่าการมณฑลยูนานคนแรกของประเทศจีน
ครับผม
นะครับ ก็คือมุสลิมเราไซยิดอาจารย์ชัมซุดดิน
ครับ
ทีนี้ยูนานเนี่ยมันเหมือนกับเป็น gateway ที่จะเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
นะครับ จากยูนานมาเนี่ยมันเป็นเส้นทางการค้าที่เก่าแก่มาก
ครับ
ย้อนกลับไปได้ถึงศตวรรษที่ สิบห้า
ครับ
นะครับ ปีคศสิบสี่กว่าด้วยซ้ำหลายร้อยปีก่อนหน้านั้นนะครับ มันก็จะมีการเดินทางค้าขายไปมานะครับ ระหว่างชาวยูนนาน ชาวจีนเข้ามาในพม่าเข้ามาในลาวเข้ามาในไทย
ครับ
ไปกลับไปกลับลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ จนกระทั่งพอมุสลิมเข้ามามีบทบาทในมณฑลยูนนานเนี่ย คาราวานม้าต่างในการขนสินค้าจากประเทศจีนเข้ามาเอาสินค้าจากแถบพม่าแถบไทยแถบลาวกลับเข้าไปขายในจีนลักษณะเวียนอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ มันก็ยังมีการสืบเนื่องต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลานะครับ ในที่สุดแล้วเหมือนกับประเพณีของบ้านในยูนนานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น คนมุสลิมเราเองเนี่ยก็จะมีบ้านหนึ่งก็จะออกมาคนสองคนที่ออกมาค้าขาย
ครับ ครับ
นะครับ จนกระทั่งในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับก็มีบันทึกนะครับว่าได้มีผู้นำ จีนมุสลิมเราที่มาจากมณฑลยูนนานนะครับได้เริ่มเข้ามาใน ภาคเหนือในเชียงรายเชียงใหม่ แล้วก็ไปตากไปอะไรต่างๆ เดินเป็นคาราวานม้าต่างไปทั่วภาคเหนือเลยครับมีบทบาทสำคัญมาก
อืม ครับ
มีบันทึกผมเคยอ่านเจอในบันทึกของมิชชันนารี
ครับ
เราอย่าลืมนะครับว่ามิชชันนารีเนี่ยก็จะเป็นคนเผยแพร่ศาสนาคริสต์เข้ามาในภาคเหนือของไทยเนี่ยก็ยาวนานร้อยกว่าปีเช่นกันนะครับเขาได้บันทึกว่าเวลาเขาเดินทางไปเผยแพร่นะครับศาสนาที่ไหนเนี่ยไปอุตรดิตถ์ไปแพร่ไปที่ไหนต่างๆ ปรากฏว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนจะไปเจอแต่คาราวานม้าต่าง
อื
นะครับของพวกคนจีนยูนนานนะครับซึ่ง
มเป็นการ คนจีน
ทุกวันนี้เราเรียกเขาว่าเป็นจีนห่อจีนห่อแต่ตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจอีกนะครับเวลาเราพูดถึงจีนห่อเนี่ยมันจะมีทั้งคนที่เป็นจีนห่อทั้งเป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับคนจีนห่อจริงคนจีนยูนนานเนี่ยเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นเป็นห่อนะครับแต่เป็นคำที่คนท้องถิ่นคนที่อื่นเนี่ยมาเรียกเขา
ครับผม เรียก ใช่ครับ
นะครับแล้วจริงๆคนจีนเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเป็นคนหุยนะครับเป็นชาติพันธุ์หุยซึ่งเราต้องเข้าใจอีกครับว่าในขณะนี้ประเทศจีนเนี่ย มีประชากรมุสลิมที่อยู่ในประเทศจีนขณะนี้จากการสำรวจถ้าเป็นตัวเลขของรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะประมาณ สามสิบ ล้าน สี่สิบล้านนะครับแต่จากการสำรวจของมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเห็น
ครับผม
และได้มีการพูดมานะครับว่าตัวเลขประชากรมุสลิมจริงๆเนี่ยน่าจะมีประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านคน
ครับ
นะครับแล้วหลังจากเหมาเจ๋อตุงได้ปฏิวัติเนี่ยก็ได้มีการสำรวจกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในจีนซึ่งมีเยอะมาก
ครับ
แล้วก็จะให้การยอมรับนะครับว่ามีชาติพันธุ์อะไรบ้าง
ครับ
นะครับเหมาเจ๋อตุงก็เอานักมนุษยวิทยาเนี่ยไปสำรวจปรากฏว่าก็พบว่าประเทศจีนนั้นมีทั้งหมดห้าสิบหกชนชาตินะครับชนชาติไหนที่มีวัฒนธรรมเหมือนกันมีภาษาเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับก็จะ จัดเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่า nationality หรือว่าชนชาติก็ปรากฏว่าชนชาติที่สังคมจีนหลังเหมาเจ๋อตุงให้การยอมรับจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมดห้าสิบหกชนชาติเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูในบัตรประชาชนของคนจีนเนี่ยเราจะเห็นเขาจะเขียนบอกเลยครับว่าชื่อเพศเกิดเมื่อไหร่เสร็จแล้วเขาจะบอกเลยว่าหมิงจูหมิงจูคือชนชาติอะไรจะระบุไว้ในบัตรประชาชนเลยเพราะฉะนั้นคนจีนบัตรประชาชนก็จะมีเป็นระบุหนึ่งในห้าสิบหกชนชาติ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วในห้าสิบหกชนชาตินั้นเนี่ยนะครับมีชนชาติที่เป็นมุสลิมเนี่ยถึงสิบชนชาติ นะครับเวลาเรานึกถึงคนจีนมุสลิมเนี่ยเราก็จะนึกถึงที่เป็นข่าวคือชาวซินเจียงวีกูในซินเจียงนะครับแต่จริงๆแล้วกลุ่มชนมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนั้นเขาเรียกว่าเป็นคนหุยคนหุยก็คือคนบรรพบุรุษของคนพี่น้องจีนมุสลิมที่มาอยู่ในภาคเหนือในเชียงใหม่ของไทยขนาดนี้จะเป็นชนชาติหุยเขาเรียกหุยนะครับทีนี้
ครับใช่ครับ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องความเป็นมาเพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้ามาค้าขายจนกระทั่ง มีเริ่มมาเข้ามาตั้งหลักแหล่ง
ครับ
นะครับกลายเป็นชุมชนชุมชนที่สำคัญที่ผมคิดว่าพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยจะรู้จักดีเวลามาไนท์บาซ่ามาอะไรต่างๆก็จะเห็น
ครับ
มัสยิดที่อยู่ใจกลางไนท์บาซ่านะครับอยู่ในซอย ไนท์บาซ่าตรงนั้นนะครับที่เรียกว่ามัสยิดอิสลามบ้านฮ่อนะครับก็
ครับ
อันนั้นก็จะเป็น จุดตรงข้ามกับมัสยิดบ้านฮ่อเนี่ยก็จะเป็นบ้านของท่านเจิ้งชงหลิงซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นผู้นำผู้ก่อตั้งนะครับของชุมชนมุสลิมบ้านฮ่อนะครับขึ้นมาเป็นจุดพักของคาราวานม้าต่าง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนจีนที่เข้ามาเนี่ยพอเริ่มเข้ามามากขึ้นมากขึ้นแล้วระลอกที่สำคัญที่เข้ามาในประเทศไทยที่สำคัญก็คือหลังจากการที่เหมาปฏิวัติ
ครับผม
พอเหมาปฏิวัติปุ๊บก็ต้องปิดพรมแดน
ใช่
พอปิดพรมแดนคนที่ออกมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปได้นะครับก็เลยเข้ามาอพยพเข้ามาในพม่าเข้ามาในภาคเหนือของไทยแล้วก็กระจายไปในเชียงรายในลำปางในเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับก็จะมีชุมชนมุสลิมเนี่ยกระจายอยู่ทั่วไปนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นความเป็นมาที่ทำให้มุสลิมในภาคเหนือที่เป็นคนจีนเนี่ยก็จะมี การกระจายไปเนี่ยก็คือเป็นเป็นประวัติเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมอยากจะ
ครับ
กล่าวเปิดให้กับพวกเรานะครับพี่น้องมุสลิมแล้วก็พี่น้องต่างศาสนิกนะครับได้รับรู้ได้เข้าใจนะครับพวกเราครับผม
ครับ ครับ เราก็จะได้เห็นถึงเรื่องของการอพยพเข้ามาของคนจีนนะครับ หรือเรื่องของประวัติศาสตร์ในสมัยโบราณกาลนะครับ ถึงเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางเรื่องของภาษาวัฒนธรรม ท่านอาจารย์สุชาติท่านก็ได้อธิบายอย่างครบนะครับ ในสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์สุชาติเป็นอย่างสูงนะครับ ขอก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
วะบิลลาฮิตอฟิก วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ทาช็อป ศูนย์รวมสินค้ามุสลิม หรือ Muslim Friendly Product จากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ รับสมัครวางขายสินค้าวันนี้ ฟรีค่าแรกเข้า และกิจกรรมการพัฒนาการตลาดอีกมากมาย สมัครเลย ดำเนินการโดย มูลนิธิพัฒนาวิทยาศาสตร์ฮาลาล ร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook ทาช็อป รีบสมัครกันเข้ามานะคะ
เป็นไงกันบ้างครับกับ สอง ช่วงรายการที่ได้รับชมไป วันนี้เนื้อหาเข้มข้นมากเลยนะครับ รายการวิถีรอมฎอนปีที่ เจ็ด ยังคงเนื้อหาสาระน่ารู้ที่น่าสนใจมาเสิร์ฟคุณผู้ชมทางบ้านตลอดทั้งเดือนรอมฎอนนะครับ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้า อย่าลืมนะครับ ตื่นมากินข้าวโซโฮสห้ามพลาดชมรายการวิถีรอมฎอนกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ น่าเสียดายมากๆเลย วันนี้เวลาหมดลงแล้ว กลับมาพบกับรายการวิถีรอมฎอนปีเจ็ดอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ